ใบแท้กับใบเทียมมันต่างกันยังไง อันนี้คือใบแท้นะครับ พอดีมันแตก นี่ใบแท้มันจะต้องคือเขาฉีดพลาสติกมาแล้วก็เป็นแบบยี่ห้อติดมาเลย แล้วก็บอกด้วยว่ากี่นิ้ว เหมือนกัน อันนี้คือ ใบใหม่นะครับ มันจะเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีบาร์โค้ดเป็นของยี่ห้อ hatari มาเลย อันนี้คือใบแท้ครับ มันจะเป็นแบบนี้มา ผมซื้อออนไลน์มา ถามว่าต่างกันยังไง อันนี้เดี๋ยวผมถอดใบแท้ออกก่อน แล้วมันจะมีใบที่เป็นแบบ ขายตามบ้านหม้อ อันนี้ใบละ90 บาท ลักษณะมันก็ไม่ต่างกันใช่ไหม มันก็เป็น 18 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้มีสกรีนเห็นปะลองดูงานข้างหลัง มันก็แลดูไม่มีอะไรที่จะแบบว่ามันก็ปกติดีใช่ไหม คือมันก็น่าจะใช้แทนกันได้ หลายคนก็คงคิดมันก็แค่ใบพัดลม อันนี้คืองานแท้ งานเทียมอันนี้ มันก็ใช้ได้นั่นแหละ แต่แค่มันจะ หยาบๆพอกันหน่อย อันนี้มันจะแลดูหยาบๆหน่อย แต่เวลาใช้งาน เดี๋ยวลองดู ผมประกอบให้ดู มันก็แลดูแบบปกติดีใช่ไหม เดี๋ยวลองเปิด บ้านไม้ที่พื้นเป็นไม้หรือว่าเป็นคือบ้านที่มันไม่ได้แข็งแรงอ่ะ จะรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวตลอดเวลาเนี่ยเห็นอาการสั่นไหมครับ สั่นแบบเนี้ย คือบางคนบอกว่าเฮ้ยสั่นแค่นี้มันไม่ได้มีผลอะไร ลองเอาไปไว้ในบ้านไม้ดูดิ คือนอนอ่ะเหมือนลักษณะแบบว่าเราขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วแบบเหมือนเวลาเราเมารถอ่ะ คือตอนแรกผมก็นอนอยู่เฮ้ยทำไมมันเหมือนแผ่นดินไหวเลยวะ ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะสงสัยตัวเองเมารถมั้ง คือขับมอเตอร์ไซค์ทั้งวันอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็มานอนก็เลยแบบรู้สึกเหมือนสั่นๆ แต่ไม่ใช่หรอก พัดลมครับ แล้วดูใบแท้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ใบแท้ นี่ลองใส่ใบแท้ดูบ้าง นิ่งไหมเป็นไงใบแท้นิ่งไหมรู้สึกว่ามันนิ่งไหมนิ่งกว่ากันเยอะไหมคือใบราคา 90 บาท ใบแท้ก็จะประมาณ 1 เท่าตัวแพงกว่ากัน แต่อย่างว่าแหละซื้อถ้าเกิดสมมติว่าใครจะซื้อใบเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อของแท้ไปเลยเพราะว่า เสียน้อยเสียยากครับ ก็ต้องมาตามแก้บางทีมันใช้ได้แหละ แต่มันก็สร้างความรำคาญให้ผู้ใช้ด้วย เราก็ซื้อดีๆใช้ไปเลยดีกว่า แพงกว่านิดหน่อย บางร้านมันก็จะไม่มีให้ คือถ้าเราไปสั่ง ตามร้านบางร้านเขาก็จะหยิบของเทียมมาให้อย่างเงี้ย แล้วเขาบอกใช้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย แบบนั้นเสียเงินเปล่า เราไปซื้อใหม่ดีกว่า เราไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็มันก็ส่งถึงบ้าน ผมก็สั่งออนไลน์มาเหมือนกัน สั่งออนไลน์มาเขาก็แพ็คมาให้อย่างดี ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมว่ายอมเสียเงินเพิ่มอีกนิดนึง จบกว่าด้วย